สวัสดีเช้านี้นะครับ เหมือนเดิมพ่อเดินลูกวิ่งนะครับ บรรยากาศยามเช้า มาออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ เรียกเหงื่อกันสักนิดนึง ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ ปิดเลย บรรยากาศยามเช้านะครับวันนี้ร้อนหน่อยนะครับ เร็ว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 วัยรุ่น สอง ติดตามพวกเราได้ใน ช่อง YouTube นะครับ หม่อมถนัดแดกจูเนียร์นะครับว่างๆเข้าไปดูกันนะครับ มากด Subscribe ให้หน่อยกันหน่อยนะครับ ดูกิจกรรมสองคนเราพ่อลูกนะครับ ดู นั่นแหละ ดี เยี่ยม สาม ไป แดดเริ่มออกแรงก็เริ่มหมดนะครับตอนนี้ ไอ้รุ่นของเรา รอบสุดท้ายแล้ว speed มาเลย เยี่ยม ดีมากลูก เยี่ยม